ปลากระป๋องร้อนๆ เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆ ครับ เพื่อนๆ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง แกงปลากระป๋องนะครับ ใส่วุ้นเส้น แซ่บๆ นำกันพี่น้อง เอา สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เมนูเด็ดของเรา เมนูของเราวันนี้ วุ้นเส้นปลากระป๋อง เราจะแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นหรือเส้นร่อนบ้านข้อยเอิ้นเนาะครับ นี่ เอามาพี่น้องมา เราจะแกงปลากระป๋องนะครับ วันนี้ ปลากระป๋อง ใส่วุ้นเส้นนะครับ ใส่เส้นร่อนเนาะ แซ่บๆ เลยพี่น้อง นี่มา เริ่มกันเลยนะครับ เติมน้ำ เติมน้ำใส่หม้อเลยพี่น้อง เปิดหม้อเลย แกงพอดีกินพี่น้อง ตามด้วยนี่เลยนะครับ ตามด้วยนี่เลยนะครับ นี่ ข่าตะไคร้ ซะก่อนพี่น้อง ใส่เบิดนี่โลด มันจะคาวออกง่ายนะพี่น้อง นี่ใส่ตะไคร้ ใส่มะกรูดเข้าไป นี่ เลยครับ เปิดหม้อครับ เปิดไฟเลย เครื่องเฮาก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง นี่ นี่เครื่องของเรานะครับ ตำเครื่องกันพี่น้อง เครื่องเฮาก็มีพริก มีกระเทียมส่ำนี้ล่ะครับ ความหอมนะครับ ใส่กระเทียมนะ บางคนบ่ชอบก็บ่ใส่ครับ แต่ผมชอบใส่กระเทียมนะครับ จะได้หอม กลิ่นหอมกระเทียมนี่ครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่เครื่องเฮาเตรียมมะเขือเทศส้มเฮาเนาะ มะเขือเทศใบแมงลัก มะเขือเทศใบแมงลัก เฮาใส่ส้มผักติ้วนะครับ นี่หม้อเริ่มร้อนแล้วพี่น้อง เริ่มร้อนแล้วนะครับ หม้อเริ่มร้อนแล้ว นี่ หม้อเริ่มร้อนแล้ว ใส่หม้อกระทะฮ้อนไว้ครับพี่น้อง ลงเลยครับ เครื่องลงเลยครับ นี่ครับ รอหม้อเดือดก่อนพี่น้อง ให้หม้อเดือดก่อน รอหม้อเดือดก่อนนะครับ เราจะทำ เปิดหม้อเบิ่งพี่น้อง โอ้ เดือดแล้ว เอาส้มลงครับ ส้มผักติ้วลงเลยครับ ตามด้วยมะเขือเทศ เทศลงเลย ปกติใส่มะขามเปียก เฮาบ่มีมะขามเปียกนะครับ ผักติ้วลงเลยครับ มักกินส้มหน่อยหนึ่งนะครับ มักกินส้มจักหน่อยนี่ พี่น้อง นี่ ส้มลงปิดฝาก่อนครับ อ๋อ หม้อเดือดแล้ว ใส่ปลากระป๋องเลย ใส่ปลากระป๋องเลยพี่น้อง ได้กินไวครับปลากระป๋องนี่ สูตรบ่าวกึ้นใส่ใบผักติ้วนะครับ เป็นอันน่ะ เพราะว่าหามะขามเปียกบ่เจอนะครับ นี่ ใบผักติ้วใส่เป็นปลากระป๋อง โอ้ย ปลากระป๋อง นี่ รอเดือดจักหน่อยพี่น้อง โอ้ กลิ่นอาย ปิดฝาไว้ก่อน เดือดแล้วบาดนี้ เส้นลงเลยพี่น้อง เส้นลง เส้นนี้ใส่เป็นของนี่นะครับเด้อ ของยี่ห้อดังเลยเนาะ จะแซ่บครับ บ่ต้องตัดครับ ผมบ่มักตัดได้เส้น นี่ บ่แช่อีกต่างหาก เส้นนี้สำเร็จรูปแล้วครับ กินมันจั่งได้ดูด จั่งได้แซ่บนะครับ แซ่บ นี่ใส่เส้นเข้าไปเลยครับ นี่ เอ้ย เสียงฟดพี่น้องเอ้ย นี่ เส้นบ่ต้องตัดก็ได้ครับ นี่กินเส้นนะครับมื้อนี้ นี่กินนะ กินเส้น นี่ รอหม้อเดือดจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยปรุงรส ปิดฝาไว้ก่อนนะ ฝาไว้ซะก่อน ปิดฝาไว้ซะก่อน เอาได้ใจประจักษ์พี่น้อง ได้พี่นะ เจาะพี่น้อง มาปรุงรสพี่น้องมา ใส่ปลาร้าจักหน่อยเด้อ ผมมักรสชาติปลาร้านี่จักหน่อยนะครับ นี่ใส่ปลาร้าเหยาะลงจักหน่อย บ่ใส่หลายนะครับ ใส่พอมีกลิ่นอายซื่อครับ เติมด้วยรสดีจักหน่อย รสดีจักหน่อย ผงนัว ผงนัวเราต้องขาดบ่ได้ ผงนัวจักหน่อยนึงพี่น้อง นี่เสียงฟด นัวจักหน่อย ก็นะ ป้า พี่น้องเอ้ย บาดนี้ ยอดเลยบาดนี้ ซิมเบิ่งเด้อพี่น้อง บาดสุกแล้วเด้อ สุดยอดพี่น้องเอ้ย นะ แซ่บแซ่บ ปลา เติมน้ำปลา น้ำปลา แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย แกงปลากระป๋องใส่ แซ่บเนาะ บ่ค่อยเปรี้ยวปานใดครับ เอามะนาวเลย มีมะขามเปียก ใส่มะนาวแทนนะครับ มะขามเปียกเนาะ มะนาวใส่เลย จี๊ดจ๊าดดี เปียกมันยังมากเลยครับ เขาว่าเอากินเฮ็ดกินเลยนะ หอมบาดนี้ ยอดเลยพี่น้อง โอ้ เปรี้ยวนิดๆ สุดยอด นี่พี่น้อง เรียบร้อยบาดนี้ นี่ได้แกงปลากระป๋อง สุดยอดเลยบาดนี้พี่น้อง แซ่บ มา พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ย ลืมผักอีตู่ ผักอีตู่ ใส่ผักแมงลักเข้าไปเลยนะครับ นี่ใบแมงลักเข้าไป นี่ใบแมงลัก ใบแมงลักเข้าไปครับ ลงไปด้วยนะครับ ต้นหอมเข้าไปเลย ใส่ต้นหอม ใส่แมงลัก เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ว้าว พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ไป พร้อมเสิร์ฟ พร้อม แกงปลากระป๋อง ใส่วุ้นเส้นเรียบร้อยนะครับผม สีสันน่าทานขนาดพี่น้อง มา มา เราจะทานกับข้าวสวยร้อนๆ นะครับ ข้าวสวยก็หุงเรียบร้อยนะครับ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มา มา แซ่บๆ ปลากระป๋องร้อนๆ เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆ ครับ เพื่อนๆ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง แกงปลากระป๋องนะครับ ใส่วุ้นเส้น แซ่บๆ นำกันพี่น้อง